คือโต๊ะปัจจุบันนะคะ เราเอามาไว้ข้างนอกแล้ว โต๊ะกลมเนาะ มันมีลิ้นชักสามช่องแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่คนจะใส่นะ สำหรับอันเนี้ย อันข้างบนเราก็จะใส่ครีมค่ะ ข้างล่างก็จะใส่พวกมีดกรรไกร แล้วก็ไว้ไม่รู้จะใส่อะไรก็เลยใส่ตุ๊กตา ก็จะมีพวกแป้ง พวกครีม พวกโรลออนนู่นนี่นั่น ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรใส่อะ อันนี้เราถอด มันมีห้าชั้น เราถอดจากข้างใน ข้างในมันมีข้างในสาม เอาไว้ข้างนอกอีกสอง ข้างล่างจะเป็นปลาร้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องก็ใหญ่หน่อย แล้วก็ใส่พวกกรรไกร มีแว่นตาด้วย สมุดก็มี ก็แมสค่ะ เป็นกระจกนะ ดินสอ ปากกา สี อะไรพวกเนี้ยก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นลิ้นชักเก้าช่องนะคะ ก็ใส่ของกระจุกกระจิกได้เยอะ นี่ ชอบลายมัน อันละ 20 เลยนะ อันนี้เราจะใส่เครื่องสำอางหรือใส่ปากกาแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อย ทั้งโต๊ะเราชอบมุมนี้ มุมนี้ชอบอะ ชอบมุมนี้ค่ะ มันน่ารักมาก สติกเกอร์ ไม่ใช่ วอลเปเปอร์สีขาว เราซื้อตอนแรกแล้วก็เอามาติดนะคะ แต่ไม่พอนะคะ เราก็เลยสั่งใหม่เป็นสีดำ ตาหินอ่อน สีขาวมันเปื้อนง่ายแล้วมันเห็น เราก็เลยสั่งสีดำมา มันจะได้มีความเท่ๆ แค่นั้นเลย